น้ำมันและเบคอน ผัดไปเรื่อยๆเบคอนจะคายน้ำมันออกมาค่ะ น้ำร้อน น้ำมัน และเกลือ น้ำมันเบคอน เบคอน กระเทียม พริกแห้ง เห็ด มะเขือเทศ ใส่เพื่อเพิ่มมิติให้รสชาติของจานนี้ค่ะ น้ำสต๊อกไก่ พริกไทย เกลือ เส้นพาสต้า ใบโหระพา เสร็จแล้วค่ะ พาเมซานชีส เบคอน และต้นหอม พริกแห้งเล็กน้อย